โอวาทสี่ของท่านเหลี่ยวฝาน จัดทำโดยกองทุนสอศิลาแลง โอวาทข้อที่หนึ่ง การสร้างอนาคต ชะตาชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนอนาคตเราต้องสร้างของเราเอง คนทำดีชะตาก็ดีคนทำชั่วชะตาก็ชั่วเมื่อต้องการอนาคตดีก็ต้องทำดีถ้าทำแต่ความไม่ดีแม้ชะตาจะดีก็กลายเป็นร้ายไปได้ ความสุขความเจริญทั้งมวล เกิดขึ้นที่ใจก่อนทั้งสิ้น การแสวงหาใดๆก็ตาม ต้องเริ่มต้นที่ใจก่อน ไม่เพียงแต่จะได้คุณธรรมความดีงามทางธรรมเท่านั้นความสุขความเจริญลาภยศชื่อเสียงเงินทองอันเป็นความดีงามทางโลกก็จะติดตามมาเอง การแสวงหาแต่สิ่งที่ดีงามนั้น ย่อมได้สิ่งที่ดีงามตามปรารถนา ในทำนองเดียวกันหากไม่สำรวจตนเองกลับดิ้นรนคิดแสวงหาจากภายนอก แม้จะแสวงหามาได้ก็เป็นเพียงได้ตามชะตากำหนดไว้เท่านั้น ไม่ใช่ได้เพราะความดีของเรา เพราะการแสวงหาจากภายนอกนั้น อาจจะต้องใช้ความพยายามในทางที่ถูกต้องบ้างผิดบ้าง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยมนต์ไม่ได้ด้วยกล ก็เอาด้วยคาถา แสวงหาด้วยแรงขับของกิเลสตัณหา จึงไม่ทันได้คำนึงถึงศีลธรรม เป็นการสูญเปล่าทั้งสองทาง ทางธรรมก็เสียหายแล้ว ทางโลกก็เสียหายอีกการแสวงหาจากภายนอกนั้น จึงไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร อันพื้นดินนั้น ยิ่งไม่สะอาดเพียงใด ก็ย่อมเจริญด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด น้ำใสสะอาดเพียงใด มักจะไม่มีปลาแหวกว่าย คนในโลกนี้แม้จะอยู่ในภาวะแวดล้อมเดียวกัน ในเวลาที่ไม่ต่างกัน แต่บางคนกลับได้รับสิ่งดีมีสุข บางคนกลับได้รับแต่ความยากจนเป็นทุกข์มีความแตกต่างกันมากมาย ผู้รู้ย่อมเข้าใจดีว่า นั่นล้วนแต่เป็นผล ที่เกิดจากใจตนเองทั้งสิ้น ผู้ไม่รู้ ย่อมถือว่าเป็นชะตาชีวิตที่ลิขิตมาแล้วอย่างแก้ไขไม่ได้ หารู้ไม่ว่าทุกสิ่งเกิดจากใจตนเอง แล้วทำไมตนเองจะแก้ไขไม่ได้เล่า ไม่คอยจะจับผิดผู้อื่นสามารถให้อภัยได้แม้ความผิดนั้นจะเทียบเท่าภูเขาก็ตาม มีขันติอดทนต่อความไม่พอใจไม่โกรธง่ายมีแต่ความกรุณาไม่พูดมากไม่ดื่มสุรารักษาสุขภาพให้ดีทั้งกายและใจ สิ่งที่แล้วมาแล้วก็ให้คิดว่าตายไปแล้วเมื่อวานนี้แล้วเริ่มต้นสร้างสิ่งที่ดีงามขึ้นมาแทนที่ เหมือนเกิดใหม่ในวันนี้มีชีวิตใหม่ เพื่อสร้างสมคุณธรรมที่ดีใหม่ โชคชะตาที่ฟ้าดินลิขิตมา มนุษย์ยังพอหลีกเลี่ยงได้บ้างแต่เคราะห์กรรมที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์เอง ก็จะหนีไม่พ้นเลยมนุษย์ต้องคอยสำรวจตนเองเสมอ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตไปตามครรลองครองธรรมเมื่อกระทำแต่ความดีงามแล้วไซ ไฉนจักไม่ได้ความดีอันเป็นผลเล่า ชะตาชีวิตลิขิตจากฟ้าดิน ย่อมมีทางแก้ไขได้ จงรีบสร้างคุณธรรมความดีงาม เริ่มโดยการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่เห็นแก่ตัวเสียสละเพื่อผู้อื่น โดยไม่หวังการตอบแทน อย่ามุ่งหวังแต่ชื่อเสียงทำอย่างเงียบๆการปิดทองหลังองค์พระปฏิมานี้ กลับได้บุญมากกว่า ครอบครัวใดสร้างสมแต่ความดีงามไม่เพียงแต่หัวหน้าครอบครัวเท่านั้น ที่จะได้เสวยผลแห่งกรรมดีนั้นแม้แต่ลูกหลานเหลนโหลน ก็จะพลอยได้เสวยผลแห่งกรรมดีนั้นด้วย วิเคราะห์ดูให้ดีแล้วจะเห็นได้ว่า ชะตาชีวิตไม่สามารถควบคุมมนุษย์ไว้ได้เสมอไปจิตใจมนุษย์สำคัญกว่า จิตใจที่ดีงาม ย่อมกระทำแต่สิ่งดีงาม และได้รับผลที่ดีงาม ผู้มีจิตใจทราม ย่อมกระทำแต่สิ่งที่เลวทรามและได้ผลที่ทราม ใดๆในโลกนี้หามีความแตกต่างกันไม่ ล้วนแต่เป็นสภาวะธรรม ที่มนุษย์สมมุติกันขึ้นมา ผู้ที่ฝึกฝนตนเอง จนไม่เห็นความแตกต่างของสภาวะธรรมเมื่อใด ผู้นั้นก็เข้าถึงสภาวะธรรมเมื่อนั้น และไม่ถูกความไม่รู้ไม่เข้าใจหลอกหลอนเบียดเบียน พ้นจากความร้อยรัดของกิเลสตัณหาอุปาทานได้หมดสิ้น ใช้เงินที่ตนเองมีมากให้เป็นประโยชน์แก่ผู้น้อย อาศัยความรวยที่ตนเองได้เปรียบผู้อื่นโดยสภาวะธรรมมาเกื้อกูลผู้อื่นที่มีน้อย ถึงกับขาดแคลนตามสภาวะธรรม ความเมตตากรุณาที่เกิดจากความรู้จริงในสภาวะธรรมนี้ก็จะหล่อหลอมให้ช่องว่างระหว่างความรวยความจนนั้นปิดสนิทไม่สามารถเกิดความแตกต่างได้เลย รู้จักใช้แรงกายช่วยเหลือผู้อื่นแทนแรงเงินที่ตนขาดแคลน ไม่คอยคิดที่จะให้ผู้อื่นมาช่วยตน แต่ไม่รังเกียจที่จะช่วยผู้อื่น ตั้งหน้าทำมาหากินหนักเอาเบาสู้อดออมถนอมตนไม่นานนักคนจนก็จะกลายเป็นคนรวย คนรวยก็จะไม่จน แม้อายุสั้นอายุยาวก็เช่นกัน ถ้าเราไม่เชื่อว่า ชะตาชีวิตได้ลิขิตให้เรามีอายุสั้น เราก็จะไม่พะวงถึงความตายตั้งหน้าประกอบกรรมดี ไม่ใช่รอความตายไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ผู้ที่เชื่อว่าชะตาชีวิตได้ลิขิตมาให้อายุยืน ก็จะทะนงตนว่ายังมีชีวิตอีกยาวนาน เกิดความประมาทเกียจคร้านที่จะประกอบกรรมดี ผลัดวันประกันพรุ่งดื่มสุรานารีเล่นภาชีกีฬาบัตรเผาผลาญชีวิตไปทุกวันอายุจักยืนนานไปได้อย่างไร ความชั่วร้าย ไม่ได้อยู่ที่ความรวยความจน ไม่ได้อยู่ที่ความมีอายุยืนหรืออายุสั้น ความสุขความทุกข์นั้น ย่อมขึ้นอยู่กับเราจะสามารถประกอบคุณงามความดีได้มากน้อยเท่าใดต่างหากเล่า การฝึกฝนตนเองให้ประกอบกรรมดีนั้น ย่อมเป็นการสั่งสมบุญบารมีโดยแท้ การสั่งสมบุญบารมี ต้องพยายามอยู่ทุกขณะจิต ค่อยทำค่อยไป ไม่หวังผลจนเกินกำลัง ไม่หย่อนยานจนไม่ก้าวหน้า เมื่อจิตได้รับการอบรมที่ดีบ่มใจจนได้ที่แล้วนั่นคือความสำเร็จที่จะได้รับในการประพฤติปฏิบัติธรรม กุศลธรรมใดก็ตามถ้าทำด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจไม่หวังผลตอบแทนเป็นส่วนตัวแล้วไซ แม้กระทำครั้งเดียว ก็เท่ากับกระทำหมื่นครั้งได้ทีเดียว ฟ้าดินนั้นสุดที่จะหยั่งรู้ได้ ชะตาชีวิตจึงเอาแน่ไม่ได้ ชีวิตของใครคนนั้นก็ต้องสร้างอนาคตเอาเอง จะให้คนอื่นสร้างให้หาได้ไหม ความสุขความทุกข์ล้วนแต่เกิดจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้น ทำดีก็ดี ทำชั่วก็ชั่ว เป็นคำที่ท่านนักปราชญ์โบราณกล่าวต่อๆกันมาจนถึงบัดนี้ ถ้าใครยังเชื่อว่าสุขทุกข์เป็นสิ่งถูกลิขิตมาอย่างแก้ไขไม่ได้แล้วไซ แม้ผู้นั้นจะแสนฉลาดปราดเปรื่องอย่างไร เขาก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ หาความก้าวหน้ามิได้เลย ขอให้ลูกจำไว้ว่า แม้ลูกจะมีบุญวาสนาชะตาสูง ก็อย่ายึดมั่นว่าจะเป็นเช่นนี้ตลอดเสมอไป อาจจะมีวันที่ตกต่ำลงได้ ถ้าลูกไม่รู้จักการระวังตัว ยามใดที่ลูกรู้สึกชีวิตมีความราบรื่นปลอดโปร่ง สะดวกสบายไปเสียทุกสิ่ง ลูกก็อย่ายึดมั่นว่าจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป อาจจะมีวันที่ต้องประสบความยุ่งยากเดือดร้อน ถ้าลูกไม่ตั้งตนอยู่ในศีลธรรมอยู่เสมอ ยามใดที่ลูกมีความเหลือเฟือเงินทองไหลมาเทมา มีความสมบูรณ์พูนสุขทุกประการ ก็อย่ายึดมั่นว่าจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ลูกต้องตกระกำลำบากระหกระเหิน แม้จะหาที่ค้างกายสักคืนก็ทั้งยากหากลูกไม่รู้จักใช้เงินให้เป็นประโยชน์ในทางที่ถูกที่ควรทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น ยามใดที่มีคนนิยมชมชอบเคารพนบนอบต่อลูก ลูกก็จะต้องยิ่งกระทำตนให้เป็นที่น่าเคารพยิ่งยิ่งขึ้นถ่อมเนื้อถ่อมตนด้วยความจริงใจ ไม่ใช่แสร้งแกล้งทำปากอย่างใจอย่างอวดดีวางอำนาจ ยามใดที่ลูกได้รับยศถาบรรดาศักดิ์อันสูงส่ง ลูกก็อย่ายึดมั่นในโลกธรรมนั้นว่าจะแน่นอนเสมอไป ต้องเตือนสติตนเองอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งยศศักดิ์ชื่อเสียงเงินทอง และความสุขทั้งมวลอาจจะพังพินาศไปในพริบตาเดียวก็ได้ ถ้าลูกไม่หมั่นประกอบความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แม้ลูกจะมีความรู้ความสามารถเพียงใด ก็จงอย่าทะนงตนว่าใครก็สู้ไม่ได้ลูกจะต้องหมั่นฝึกฝนเพื่อให้ความรู้นั้นแตกฉานยิ่งขึ้นถ้าลูกทำได้เช่นนี้ลูกก็จะเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอันสูงส่ง